อุ๊ย จะถ่ายอย่างไรไม่ให้ติดคน โอ้ แต่ดูคนสิ เป็นโบสถ์ที่ใหญ่มาก ค่ะ <laughs> มีคนทักทาย ตอนนี้ไกด์นำเที่ยวก็ไม่รอเราเลย <laughs> เอาไปไหนก็หมดแล้ว คนทักทายด้วย มันสูงมาก ถ่ายยังไงก็ถ่ายไม่หมด เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันค่ะ แต่ดูคนสิ รอคิว ดูแถวสิ เวลาตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปข้างในกันค่ะ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ข้างในโบสถ์แล้ว บรรยากาศมันก็อาจจะมืดครึ้มหน่อย มีไฟสลัวสลัว ตรงนี้ก็จะเป็น กระจก สวยงาม กว่าจะสร้างเสร็จก็ใช้เวลานานอยู่นะ 600 ปี หลังจากที่สร้างเสร็จแล้วก็เกิดสงครามโลกอีก ก็ถูกถล่มเข้าไปอีก โดนบอมเข้าไป ถูกทำลายจนหมด ก็เลยสร้างขึ้นมาใหม่ บูรณะขึ้นมาใหม่ ใช้เวลา 900 กว่าปีเลยนะ โอ้ ตรงนี้ก็เต็มเลย พยายามหาแสงสว่าง เพราะว่าข้างในมันค่อนข้างจะมืดครึ้ม ถ่ายคลิปมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ คน german ส่วนมากเขาก็นับถือศาสนาคริสต์กันเนาะ อันนี้ก็เป็นโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะ มันใหญ่มาก เข้าไปอ่านประวัติมาคร่าวๆรู้สึกว่าที่นี่จะเป็นที่เก็บกระดูกของพระมหากษัตริย์ด้วยนะ อันนี้จริงถ่ายข้างนอกน่าจะดีกว่าข้างในนะ เพราะว่าข้างในมันค่อนข้างจะมืดครึ้ม ไม่ค่อยเห็นบรรยากาศเท่าไหร่ อาสนวิหารโคโลญนี่อยู่ภาคตะวันตกของเยอรมนี นี่ก็เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่มาเที่ยว โอ้ so feel อ๋อนี่กำลังก่อสร้าง ยังไม่เสร็จ โอ้ ตอนนี้คนก็เริ่มเยอะเข้าไปอีก เมื่อช่วงบ่ายๆเราก็เดินอยู่ตรง Walking Street ตรงนู้น ก็มีแต่พวกของแบรนด์เนม ตอนนี้ก็เดินหลบมุมมาข้างๆ หลบไปทางไหนก็เจอแต่คน ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปตลาดคริสต์มาสอยู่ตรงข้างๆอาสนวิหาร เดี๋ยวเราจะทำเป็นคลิปต่อไปนะคะทุกคน พอคลิปมันค่อนข้างจะยาวละ